สวัสดีครับผมสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องปองปายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAO PHAILOM Official ครับพี่น้อง ทอดเนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง สีสันหน้าตาครับ เป็นตาแซ่บเป็นตานัวตาครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ อย่า อร่อยนัวครับพี่น้องเฮ็ดเองกินเองครับพี่น้องเป็นวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆนะครับพี่น้อง พี่จัดใส่ผ้าขาวครับพี่น้องกินกับแจ่ว ตำกุ้งครับถั่วฝักยาวครับผม ต้นหอมผักชีก็ว่ากันไปครับสามารถเอามากินกับได้ครับเอามาแกล้มได้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือส่วนของตำกุ้งด้วยครับ นี่ครับทอดเนื้อครับพี่น้อง แจ่ว เหนียวครับพี่น้องหรือว่าแจ่ว ปลาแดกนั่นเองครับผม นี่ครับ ทอดครับพี่น้อง เปิดไฟกลางๆได้ครับพี่น้องพอน้ำมันร้อนได้ที่เฮาก็ นำเนื้อลงไปครับพี่น้องนี่ครับที่เฮาได้เตรียมการไว้นะครับพี่น้องเฮ็ดไว้ครับ เฮ็ดไว้ถ้ากินเองครับพี่น้องอยากกินยามใดก็ทอดกินครับพี่น้อง เป็นวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆครับ อย่า เฮาก็ค่อยเบิ่งนะครับพี่น้องตอนทอดไปว่าย่าน ไฟแห้งเกินไปมันก็สิไหม้เนาะครับพี่น้องมันก็สิไหม้ก่อนสุกจังซี่นะครับมันก็สิไหม้ไอ้พวกไอ้ กระเทียมนำครับมันก็สิทำให้เฮ็ด ให้เนื้อเฮาขมจังซี่นะครับพี่น้องก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่า เปิดไฟกลางๆแล้วก็ค่อยๆ เบิ่งค่อยคนมันจังซี่นะครับพี่น้อง ใส่ตะหลิวหรือว่าทัพพีครับผมแล้วแต่ผู้สะดวกนี่ครับทอดออกมาก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ขนาดนี้มันยังมีแบบว่า ไหม้ ติดมานำครับพี่น้องในพวกไอ้กระเทียมนะครับ ก็ยังมีไหม้ปนมานำครับแต่ว่าก็ยังกินได้ครับพี่น้องซ้ำนี้ครับ นี่ครับ มันขึ้นอยู่กับการที่เราเปิดไฟนะครับพี่น้องแล้วก็ค่อยๆทอดจังซี่นะครับเบิ่งไปพร้อมครับ นี่ครับ อยากเป็นตาแซ่บนะครับ สีแจ่วกระแดงใจวายครับพี่น้อง กินกับเนื้อทอดแล้วก็ตำกุ้งฝอยใส่อีกพี่น้องโอ้เข้ากันคักเลยครับผักกับแกล้มครับนี่นะครับมีโหระพานะครับผมตัวฝักยาวต้นหอมผักชีนะครับผม ข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับความแซ่บความนัวนี่ครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับเป็น อาหารแบบบ้านๆแต่ว่าความแซ่บความนัวนี่ก็สุดยอดเลยล่ะครับพี่น้อง บ่าวไผ่ล้อมเฮ็ดเองเบิดซุอย่างครับพี่น้องเฮ็ด ไว้ถ้ากินเองครับเพราะว่าไปซื้อเพิ่นกินก็ แซ่บอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ถูกปากเฮาปานใดจังซี่นะครับพี่น้องก็เฮ็ดเองไว้ถ้ากินเองครับผม นี่นะครับนี่ครับบ่าวไผ่ล้อมก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เฮ็ดตากใส่ฝาพัดลมไว้จั่งซี้นะครับพี่น้อง เฮาอยากกินยามใดเฮาก็ทอดครับ เฮ็ดเนื้อแดดเดียวครับ หาลางมื้อก็เฮ็ดหมูแดดเดียวครับพี่น้อง เฮ็ดเก็บไว้ครับ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนัวเองเด้อครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ พบกันใหม่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม สบายดี